สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้มาปักเบ็ดครับ ใส่เบ็ดเขียดอีโม่ครับ มีเขียดอีโม่ สามสิบตัว คันเบ็ดก็ สามสิบหลังครับ ดักไปแล้วครับเนี่ย ดักหมดแล้วครับ ดักตั้งแต่ห้าโมงรวมค่ำก่อน ดักเสร็จแล้วเนี่ยหลังสุดท้ายครับ หมายนี้ครับ คลองไส้ไก่ตามทุ่งนา ถ่ายให้ดูครับ ว่าจะยามกลับเลยครับปักเสร็จแล้ว ปักเสร็จหมาดๆใหม่ๆ เขียดหมดเลย <laughs> เขียดหมดเกลี้ยงเลยเขียดมีแค่สามสิบตัวเอง ที่สองเมื่อวาน จะได้ตัวไหม น้ำก็ลดแห้งหมดเลยครับคลองไส้ไก่ตรงนู้น ดักตามริมนู้นตั้งแต่ต้นจนจบมานู่น ตั้งแต่ทาง ถนนใหญ่ มานี่ มาถึงตรงนี้หลังสุดท้ายตรงนี้ หลังสุดท้าย เขียดอีโม่ติดเบ็ด <laughs> หมานไหมอันนี้ คลองประจำไร่นาเขา นะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นด้วย เขา ขุดลอก กักเก็บน้ำไว้หล่อเลี้ยงข้าว <coughs> น้ำก็เริ่มแห้งหมดแล้วครับ เพราะว่าฝนไม่ ไม่ตกเลย หลายวันแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้ว น้ำก็เริ่มแห้ง หล่อเลี้ยงข้าวข้าวแปลงนี้ก็ออกรวงแล้ว เนี่ยรวงแล้ว เราก็มาใส่เบ็ด จะมีปลาช่อน กินไหม ปลาตัวใหญ่เลยตรงนั้น โล่งครับ ยังไม่มีผักบุ้งมา มากวน อะไรนะตัวเงินตัวทอง เนี่ยหัวมันนั่นไง ไอตัวนี้มามันจะกินเบ็ดเนี่ย จระเข้น้อยเนี่ย ตัวเล็กๆโอ้ อยากกินเขียดนะเนี่ย หลังที่สองลองสุดท้าย <coughs> เดี๋ยวจะยามไปเลยครับ ยามกลับ จะมาไหมจะได้ตัวไหม ค่ำแล้วหกโมงแล้วมั้ง ตัวตัวเงินตัวทองนั้นกินกินเบ็ดก่อนเนาะ <coughs> เยอะครับตัวเงินตัวทอง เนี่ย แล้วก็ดักตามคลองไส้ไก่เนี่ยครับ น้ำแห้งหมดแล้วนี่ ลองดักดู พี่บ้าหาปลาน้ำมอเจาะอย่างนี้เหรอครับ จะมีปลาไหม เขาสูบน้ำใส่นา <coughs> นาแล้วก็น้ำมันลดแห้งหมดเลย เหลือน้ำแค่นี้ครับเนี่ย ดักมาตั้งแต่ต้นจนจบ รถจอด <coughs> จะยามกลับ ไม่มีเหยื่อเปลี่ยน ยามกลับเลย ถ้าได้ตัวก็จะถ่ายให้ดูครับ ในนาแปลงนี้ก็มี หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง ผักบุ้งน่าจะมีปลา ไปตามครับเดี๋ยว ถ้าปลาติดเบ็ดก็จะถ่ายให้ดูครับอัปเดตให้ดู นี่ก็เก็บปลีกล้วยตาม นี่ครับ ตามร่องคันนาเนี่ย สวัสดีครับ ยามมาถึงตรงนี้แล้วครับ ตั้งแต่นู่น เนี่ยมาเห็นคันเบ็ดนี้โยกครับ นี่พี่บ้าใส่ใส่เบ็ดน้ำเอเจาะนั่นนั่นนั่นเชือกมันดึงครับนั่น ปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับนั่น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  จะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก มาลุ้นกันครับ ไม่มีเหยื่อเปลี่ยนด้วย เออลื่นลื่นลื่นถลาย ลุ้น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  เอฟ ซี ทุกคนลุ้น โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหคันเบ็ด คันเบ็ดนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้ โห มันมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหคันเบ็ดคันเบ็ดหัก โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันหมานมาแล้วครับ คันเบ็ดใหญ่ยาวที่สุดในโลก <laughs> นี่ปลาขอใหญ่ครับ โอ้ใส่ใส่ กี่ขีดเนี่ย ใส่ขีดแล้วมั้งนี่ โอ้โห เอฟ ซี ทุกคนผีบ้าใส่เบ็ด น้ำอ้อยเจาะครับเนี่ย น้ำแห้งหมดแล้ว แต่ใส่ ใส่ปลาตัวใหญ่ครับเนี่ย โอ้โห ผีบ้าใส่เบ็ด <laughs> เจ้าใส่ใส่ถุงเลยครับ ใส่ถุงกันเลยผีบ้าใส่เบ็ดไม่มีเหยื่อเปลี่ยนเลย มันมันมาแล้วครับ เมื่อวานเจิมผิดไปหน่อยครับ ใส่เหยื่อ ใส่หมูอ่อนเมื่อวาน ก็เลยไม่ได้ตัว วันนี้ คันเบ็ดสามสิบหลังนี่ก็ใส่เหยื่อเขียดอีโม่ครับหมาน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 มาแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนหมานตั้งแต่ค่ำเลย ตอนเย็นเนี่ย เออ กำไม่มิดเลยนี่ กำไม่มิดเลยครับเนี่ย ประมาณขีดกว่าๆแล้วมั้งขีดสองขีดแล้วมั้งโอ้โหใส่ถุงกันครับ ดีไม่หลุดปาก คันเบ็ดมันอ่อน ก็เลย มันไม่หลุดปากครับ คันเบ็ดมันโยกเนี่ย มันอ่อนเนี่ย อ่อนดี ก็เลยปลาไม่หลุดปากถ้าคันเบ็ดแข็ง มันจะหลุดง่าย นะครับ หมันมันมันครับ เดี๋ยวจะปักไว้ตรงนี้แหละครับ ไม่มีเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อหมด เมื่อวานส่งเขียดได้สามสิบ หลังพอดีเลย น้ำเหมาะเจาะ พี่บ้าใส่เบ็ด นี่ปักไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวจะมาดัก จับเขียดมาดักอีกครับ จับเขียดแถวนี้แหละครับเมื่อวานดักฝั่งนู้น พูดว่าดักดัก <laughs> ปัก เมื่อวานปักฝั่งนู้น วันนี้ปักฝั่งนี้ครับส่งไส้ไก่ไปทางนี้ ไปยามหลังต่อไปเลยครับ ถ้าเห็นตัวก็จะถ่ายให้ดูอีกครับ อย่าไปเรื่อยครับ ไหนนอ หลังนี้ก็เหยื่อยังอยู่ ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ล่ะมีโยกครับ เอฟ ซี ทุกคนหลังนี้มีโยก อ้าว หลังละตัวครับ เขียดหนึ่ง ปลาหนึ่งใช่ไหม ในลุ้นปู <laughs> โอ้ย ปูนา โอ้ปูนายึดกิน ว่าแต่ปลามันโยกโยกโยก อะไรวะ <laughs> อุตส่าห์พูดว่าหลังละตัว <coughs> ปูนากัดกินเขียด ไป นี่ก็เหยื่อหมดครับไม่รู้อะไรกิน ปลาละมั้งกินนู่น โอ้ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองมันไล่กันเนี่ย เนี่ยมันกอดกันครับเนี่ย เห็นไหม ตัวเงินตัวทองมันกอดกัน โอ้โหนวลเนียกันเลยโอ้ยน่ารักจัง โอ้มันดูมันสู้กันเลย มันแย่งกันกินอะไรนั่น ถ้าปลาติดเบ็ดมันจะได้กินบ่นี่ดูมันกอดกันดิ เออ ทำอะไรนั่นน่ะ นู่นไปแล้ว อย่างนี้แหละครับ ใส่เบ็ดอุปสรรคของ การใส่เบ็ด โอ้ เหลือกี่หลังเนาะ หลังเดียว ค่ำแล้วเนี่ย เหยื่อหมด นี่นี่เหยื่อหมดครับเนี่ย ใช่เหรออะไรโยกโยก นี่เหยื่อหมดครับ ไม่ได้ไม่ได้ ดูหลังสุดท้ายเลยครับ หลังแรก เนี่ยหลังแรกครับ ออกประมาณนี้แหละครับ ติดตามกันสองทุ่มครับเดี๋ยวจะหาเหยื่อมาปักอีก สองทุ่มจะมาย้ำให้ดู ตัวเงินตัวทองมันไล่กันนู่น เยอะครับมันอยู่ในป่าเนี่ย ในสวนล้างตรงนี้ ไป ตัวเดียวก็หมันได้ครับ ยามรอบแรก ตอนหกโมง ไปตามครับ